สวัสดีครับ อยู่กับ Freestyle Custom ชีวิตติดมอไซค์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่งาน Open House Mooneyes นะครับ ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ อยู่กับผมนะฮะ วันนี้ก็ จะพาทุกคน เข้ามาสัมผัสกับงาน Open House Mooneyes นะครับ ที่ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูรถมอเตอร์ไซค์ custom รถที่เอานำมาประกวดเอามาโชว์กันในวันนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะ มาเดี๋ยวต้องบอกว่ามีรถหลายแบบหลายสไตล์นะครับ จะไม่ได้เจาะจงนะครับ ว่าจะต้องเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ รถอะไรก็สามารถนำเอามาโชว์ได้นะครับ ภายในงาน แล้วก็มีกิจกรรมการประกวดรถนะครับ แล้วก็กรรมการนะครับมาจาก Mooneyes Japan นะครับ วันนี้คันนี้เจ้าของที่เราถ่าย Triumph ไปนะครับพี่ปิ๊กนะครับก็คือคันนี้นะครับ วันนี้เอาฮาร์ลี่มานะครับ ตัว ตัวนี้เป็น Sportster นะฮะ ลืมบอกไปทางนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะ แต่ทางนี้จะเป็น American car แล้วก็รถยนต์ที่ ทุกคนสามารถเอามามาโชว์ได้นะครับ ใครมีของดีมีอะไรสวยๆ ก็เอามาจอดโชว์ที่งาน Mooneyes ได้นะครับสองท่านนี้จะเป็นกรรมการจาก Japan นะครับ นะฮะ อันนี้กำลังตรวจดูรถมอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองชื่นชอบอยู่นะครับ ก็เพื่อที่จะคัดเลือกแล้วก็มอบรางวัลนะครับ กับงานนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจ้าของเขาไปไหนครับเนี่ย โอ้โห หนีไปเลยว่าจะสัมภาษณ์นี่ก็เป็นแบบเพิ่งทำมาสดๆร้อนๆเลยครับ ตัวนี้นะครับก็เจ้าของก็เป็น แอดมินเพจกินโอลี่นะฮะตอนนี้หาตัวไม่เจอไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูสีถังเนี่ยโดดเด่นมากตรงนี้ อ่าอันนี้ก็เตะตากรรมการนะครับแต่ไม่เป็นไรพอเป็นน้ำจิ้มหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกมา เดี๋ยวมาดูคันนี้ดีกว่า สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีครับพี่สนุกมากครับงาน Mooneyes ครับ
อ่า
Open House
อ่าเห็นวันนี้เอารถมอเตอร์ไซค์คันนี้มาด้วยเปิดซิงงานแรก
เลยพี่ งานแรกเลยพี่
อ่าเดี๋ยวอยากให้แบบแนะแบบคร่าวๆสักหน่อยว่าคันนี้ได้แรงบันดาลใจในการ custom ยังไงอ่า
ได้แรงบันดาลใจยังไงครับพี่
มาตรงนี้ดีกว่า
คือเริ่มแรกอะพี่ผมคือเป็นคนตัวใหญ่พี่แล้วคือได้ได้รถแบบ
อ่า
คือสภาพเดิมมันคือเดิมๆอะพี่รถเล็กไปเออพี่ผมก็เลยแบบเฮ้ยเราทำไงให้มันมันเข้ากับตัวเราอย่างเงี้ยพี่ผมก็เลยเลยไปเจอกับอู่พี่พี่พี่ล็อกมี
อ่า อ่า
Custom นะพี่
อืม
ครับก็อยู่กันด้วยกันสักพักหนึ่งอะพี่ก็เลยเป็นคันนี้มาครับพี่
อ่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อะไรครับ
เอ่อ Sportster พันสองครับ แล้วก็ชุดสี ผมอะอยากอยากเหมือนความรู้สึกว่า เหมือนได้เจอผู้หญิงไงพี่คืออ่าก็
อ่าแต่ว่าคันนี้ต้องเป็นผู้หญิงแน่นอน
แน่นอนครับพี่แน่นอนเคซี่ตาร์คครับพี่เคซี่ตา
ชื่ออะไรครับ โอเคซี่ตาร์กนะครับผมเอาเข้าประกวดงานไหนไหมครับ
ร์ค เอ่อมีงาน Bangkok Motor Festival เนี่ยครับพี่ใช่ใช่พี่ใช่พี่แต่ก็เป็นเป็นครั้งแรกของผมพี่ที่ที่ได้แบบได้ทำ
อ๋อที่ปลายเดือนนี้ใช่ไหมครับ
custom แล้วก็ได้รู้จักพี่ๆแบบที่ทำรถให้ผมนะแล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบเออเขาเติมฝันให้ผมได้แบบได้แบบที่ผมต้องการนะพี่
ถ้าใครอยากติดตามฝากติดตามที่ไหนครับ
เอ่อตักวันครับผมก็ Facebook หรือว่า ไอ จี ก็ตักวันครับ
อ่าได้
ฝากตัวพี่ๆด้วยนะครับก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาขี่
ได้ครับ
custom ครับตอนแรกก็ มีมีรถอยู่พี่แต่ว่าแฟนซ้อนแฟนซ้อนก็ต้องแบบดูแลเขาหน่อยพี่
อ่า อ่า
ตอนนี้ก็นานๆเจอทีพี่ก็อย่างนี้แล้วกัน
จัดไปครับเดี๋ยวไงวันหน้างานหน้าได้พบกันใหม่นะครับผมขอบคุณคร
ครับ ได้เลยครับขอบคุณมากคัรับพี่
บ อันนี้ก็จะเป็นรถรุ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอส อาร์ Harley Royal Enfield นะครับผมคันนี้ครับ อันนี้จะเป็น Stallion ซี ที หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไอ Bobber นะครับเดี๋ยวให้ดูโดยรอบ อ่า จัดไปครับสำนักแต่งของ Stallion นะครับ ส่งเข้าประกวดด้วยฮะตัวนี้เป็น Cafe Racer นะครับก็เป็นของ Stallion เหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็น Machina สองห้าศูนย์นะครับ custom เป็น Cafe Racer คันนี้ผมเป็นคนขี่เข้ามาในงานนะครับเอามาโชว์เหมือนกันนะครับ อยากเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบรถ บอกเลยว่าเป็นรถแบรนด์ไทยนะครับที่ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสแล้วก็มาแรงนะครับ ส่วนคันกลางนี้เป็นของพี่แน็กออโตโมทีฟที่เราได้ทำคลิปกันไปแล้วเดี๋ยวมาดูคันนี้ นะครับผม คันนี้ต้องบอกว่าทีเด็ดมากทีเด็ดมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับมางานเป็นไงบ้างครับผม
คนเยอะครับก็ สนุกครับมีหลากหลายแนว
ตากฝนมาพี่ตากฝน
ยกมา
ยกมาเป็นไงรถตากฝนมาเปล่า
ลุยฝนมาเลย
พักกี่รอบ
ดู แฉะยันข้างล่างเลย
ตอนนี้
พักไปสามรอบ ออกตั้งแต่ห้าโมงถึงทุ่มหนึ่ง
โอ้โห อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากพระรามห้าครับผม
พระรามห้านะครับเมื่อกี้เราก็จอแจ๊รถเขาไปแล้วนะฮะที่ไหนครับติดตามได้ที่ไหนครับ
อ๋อโอเค ช่องจินโอลี่ครับผม
อ่าช่องกินโอลี่เป็นเพจนะครับผม
ครับผม ครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับมอไซค์นะครับ
ครับผม คนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมแน็กออัโตโมทีฟ
คร บ
เฟซบุ๊กนะครับ เฟซบุ๊กนะฮะเราก็ไปดูงานแจมๆเยอะนะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราไปลุยใหม่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปข้างในกัน
ครับครับ ครับครับครับ
ตอนนี้ก็แบบคนเริ่มซาซาออกไปละแล้วก็มีบรรยากาศในการสัมภาษณ์ใครหลายคนนะครับ มากเลยนะจนเยอะมากทำไมคุณมานั่งรออยู่แถวนี้ครับ
เปล่าไม่ได้นั่งหล่อจริงๆ คือตึงแล้วโดน
อันนี้แนะนำตัวชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่ออาครับ
ชื่ออาร์นะครับ
ชาร์ปจากบีไฮแฮนเบี้ยวคู่แข่งบีไฮแฮนเดิล
อ๋อ
คู่แข่งคู่แข่ง
มอไซค์มาเปล่า
เอามาเอามา
แล้วจอดไหนอ่ะ
โอ้โหไกลเลยวันนี้ จอดตรงนู้นเลยวันนี้ วันนี้มาช้าตามมาช้าเหมือนเดิม
อืมบรรยากาศเป็นไงบ้างในงาน
ขาว
อะไรอะไรขาว
รถ
รถขาว
รถขาวใส
สว่างจ้าออร่ามาเลย
สว่างจ้าออร่ามาเลย
เป็นไงบ้างครับ
อะไรครับ
คุณออกคลิปผมทุกคลิปเลยฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนดวงชะตามาเจอกัน
ไอ้เหี้ย
โชคชะตามันนำพาให้เรามาเจอกัน
มามาก่อนเพื่อนเลยมาแต่ไม่มีคนเลย
เออ เออไอไอนี่
คือรีบ
คุณปิ๊กคุณปิ๊กเดินหนี
อ๋อลูกดิ๊กเดินหนี
คุณปิ๊กคุณปิ๊กคุณปิ๊ก
เราไปยำรถเขาเป็นไงหมดไปกี่กระป๋องแล้วเนี่ย
สามกระบอก
ตึงไหม
แดงแดงเลยอ่ะ
แดง
เออมันต้องบิวในการถ่ายรูป
โอ้โห
คู่แข่งเพจเองอ่ะ
ไอ้
อะไรนะ
ต้องไปเพจข้าแล้วจริงๆแล้ว
เพจอะไรเพจอะไร
บีไฮแฮนเบี้ยว
เป็นอะไรวะ
เบียร์เบียร์
บอกเดี๋ยวกูทำแข่งกับมึงเลย เดี๋ยวกูทำเลยบีไฮแฮนเบี้ยว
เออ <laughs>
เบื่อยิบหาย
มึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว
เชื่อกูกูกู ยังไงเพจกูดังกว่าเพจมึงแน่นอน
เออ
บีไฮเบี้ยวเหรอ
เออแฮนเบี้ยว
เบียร์เบี้ยว
ของกู
ของกู
ของกูบีไฮเดิล
ไม่
เออ
แยเนอร์ของกู
เอา
อ้าวเฮียเอา
สรุปเป็นของมึงหมดเลย
กูเป็นซีอีโอไง
อ๋อ
กูเป็นลูกจ้างจำไม่ได้แล้ว
เฮีย ไปไปถ่ายรูปต่อแล้วไปกวนคนอื่นบ้าง อันนี้จะเป็นเอ่อ พี่มาร์คนะครับเจ้าของงาน Mooneyes นะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับใส่เสื้อลายๆนะ เราไม่อยากเข้าไปรบกวนเขากำลังแบบสนทรีในการจัดรายการอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราเลยไปทางในช็อป Mooneyes ดีกว่า พอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ บูธที่ขายของของ Mooneyes นะครับ ตรงนี้ ก็จะมีของที่ระลึกจาก Mooneyes Japan ด้วยนะครับก็จะเป็นเสื้อ Limited Edition ที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ครับผม อ่าครับผมแล้วก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ของงานนะครับงาน Mooneyes นะครับก็จะมีโปสเตอร์ขายด้วยแล้วก็ ของที่เป็นผลิตภัณฑ์จาก Mooneyes นะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ อันนี้เป็นถ้วยรางวัล ถ้วยรางวัลของอ่าคนที่ ได้ตำแหน่งนะครับในวันนี้นะครับก็จะได้ถ้วยรางวัลของ Mooneyes ไปนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าพาเข้าไปดูในช็อปด้านในดีกว่าไป แล้วก็เป็นพวกพี่ๆครับผมสวัสดีครับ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  อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับในช็อปนะครับ โอ้แอร์เย็นสบายจริงๆนะ วันนี้ภายในช็อปก็จะมีแบบว่า ของขายเพียบเลยนะ ก็จะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแว่นตา หนังสือ อุปกรณ์ของ custom รถมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับที่เป็นแบรนด์ Mooneyes นะฮะเราก็พาเข้ามาชมตรงนี้ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ ของ gift shop แล้วก็หมวกหมวกกันน็อกนะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นเอ่อ เสื้อผ้านะฮะเสื้อผ้าของ Mooneyes ก็ถ้าใครสนใจแนวนี้ก็ลองเข้ามาเลือกดู ได้นะครับเสื้อผ้ามีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลย ฮะ มีเป็นแถวนะฮะ แล้วก็ฝั่งฝั่งนั้นน่ะ จะเป็นคาเฟ่นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบรรยากาศแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าคาเฟ่นะครับเราเข้าสองทางได้ทาง Mooneyes แล้วก็ด้านหน้านะครับผม เรามาดู interior ภายในนะฮะ บรรยากาศด้านในคาเฟ่นะครับตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นที่นั่งเป็นโซนที่นั่งครับฝั่งทางนู้นก็เป็นคาเฟ่นะครับ บอกเลยว่า บรรยากาศดีมากมาตอนเช้าก็ได้มาตอนเย็นก็ได้นะครับมาถ่ายรูปสวยๆก็ได้นะครับตรงนี้
ไฟฟ้าแล้วใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเราลงลงทางนี้ก็ได้ครับ นะครับ
ว่างว่างว่าง
สัมภาษณ์หน่อย
เอามา
ตรงไหนตรงที่แบบไฟไฟหน่อยที่อยู่กับคุณกดเวลสปินนะฮะแนะนำตัวอีกรอบ
ครับ ผมกดเวลสปินครับ
ครับผม
จากเพจเวลสปินครับ ว่ายังไงบ้างวันนี้
อ่า วันนี้ก็สนุกสนุกเป็นไงมานานยัง
มานานแล้วครับแม่งร้อนแล้วไอ้เหี้ยตอนแรกฝนตกเย็นๆอยู่แม่งเริ่มชื้นแล้วตอนนี้
เริ่มเชื้อเริ่มอบอ้าวแล้ว
ถ่ายนานครับมามากี่โมงนะ
มาแต่ห้าโมงเพิ่งถ่าย
สระบุรีนะ
ใช่
อ่ะไหนๆก็ได้แล้วสัมภาษณ์เลย
เดี๋ยวมา
สัมภาษณ์รายการเป็นไงบ้างวันนี้มามูลเป็นไงบ้างครับ
สัมภาษณ์สองรายการ ดีสนุกรถเยอะได้ข่าวว่าไปต่อยมวย
ครับตอนนี้ฝึกต่อยมวยเอาเฮียเข้าเฉยเลย ก็ตอนนี้ต่อยมวยอยู่ครับ
เป็นไงถึงได้เริ่มไปต่อยได้ยังไงเรื่องราว
เรื่องราวจริงๆสอนผมสอนสเก็ตเด็กนี่แหละมันใส่กางเกงมวยก็เลยถามมึงเป็นนักมวยเหรอหมอเป็นนักมวยบอกเฮ้ยจริงเหรอเลยอยากต่อยถามว่าอยู่ตรงไหนแม่งอยู่ห่างบ้านโลเดียวไอ้เหี้ยรออะไรอะไปเลยก็เลยไปต่อยมวยฮะตอนนี้ก็โดนเขาต่อยท้องไล่แขนไม่มีแรงกลับมานอนเป็นผักทุกวันเลย
อ่า เออ วัน
วันแรกกลับมาตีนแตกฮะเดินไม่ได้เลยเตะแม่งแต่กระสอบทรายเราแบบเตะครั้งแรกมันไม่เข้าแข้งไง
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าแข้งเหมือนเดิมนะฮะยังเจ็บตัวอยู่ค่อยๆไปครับ
อ่า เห็นเห็นบอกว่าปั้มกับแชมป์โลกกันนะ
แก่แล้ว อ่าตอนนี้ฝึกปั้มกับแชมป์โลกครับเหมือนตอนนี้ก็คือทักษะไม่มีครับเน้นเอาแรงไปโถมมาอย่างเดียวฮะก็ไม่มีอะไรมากครับก็ทำงานงอง่ายๆเราก็จะเดี๋ยวมีทำแบรนด์รถแบรนด์เสื้ออะไรเงี้ยครับ
อ่ะ
แล้วก็
ร้านด้วย
สแลปปี้คาโลร้านสเก็ตบอร์ดย่านเกษตรนวมินทร์นะฮะคนที่สนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ
ฮะ
ก็อาจจะเจอผมบ้างไม่เจอผมบ้างนะบางนี้ผมเข้าน้อยครับผมใช่แล้วก็ใครที่ยังไม่มีตังค์นะเดี๋ยวตอนถ้าผมมีโอกาสได้ไปชกมวยจริงๆอ่ะก็ไปแทงมวยนะฮะ
อ่าแทงใคร
ไม่แทงคนอีกคนนึงอ่ะที่ต่อยกับผมใช่คือผมแพ้แน่นอนนะฮะถ้าวันไหนเห็นผมแข่งก็คือ
อ๋อแทงฝั่งตรงข้าม
แทงฝ่ายตรงข้ามทันทีนะติดตอนนี้เล่น Fortnite นะใครที่เล่น Fortnite กับชกมวยก็คุยกับผมรู้เรื่องมากเลยครับสองอันนี้
ห่างหายไปนานโอเคขอบคุณมากครับ
ห่างหายไปนานครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าบอกนะถ่ายเสร็จต้องกลับสระบุรีอ่ะ
ครับ ผลเหลืออะไรอ่ะไม่ได้นอนค้างอย่า
โอ้ยเฮีย ของจริงเฮียรายการเนี้ย
<laughs>
ขี่มาไกล
พี่อ้วนนะครับที่ ทุกทุกคนรู้จักกันดีนะฮะในวงการนะครับผมเอ่อเป็นไงบ้างครับพี่มาวันนี้
วันนี้ก็สนุกดีแล้วก็คือเราไม่ได้เจอเพื่อนนานไง
อืม
แล้ววันนี้มันมี Open House Mooneyes ใช่ไหม มันก็เหมือนแบบ ได้กลับมาเจอบรรยากาศเก่าๆที่เราได้ใช่ใช่
อ่า feel เดิมๆ สังสรรค์กับเพื่อนๆไม่ได้ออกมานานหรือยังครับพี่
ใช่ใช่ ผมเกือบสองปีอ่ะ
โอ้โห โอ้โหวันนี้ ขี่ตัวแรงมาไหมครับพี่
<laughs> วันนี้เหรอฝนตก
ใช่ อ๋อ
เอามาไม่ได้เพราะว่า แค่ถนนไม่แห้งก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
เออใช่ใช่มีเล็งคันไหนไหมไหมพี่ตรงนี้
วันนี้ให้ญี่ปุ่นเขาทำดีกว่าครับ
อ่า
ของเราก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าใช่ไหม
อ่างั้นเดี๋ยวให้พี่อ้วนอ่าฝากประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะครับว่างานจัดที่ไหนอะไรยังไงครับพี่
ก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวแล้วก็มาดูรถสวยๆปีนี้
ครับ
Chopper แล้วก็ เอส อาร์ เดือดมากผมบอกเลย
อืม
โคตรเดือดเลยอ่ะปีนี้เราไม่สามารถคาดคะเนได้เลยว่ารถคันไหนจะได้รางวัล
เดือดมาก อ่า
เพราะว่ารถมันสูสีกันหมด
กินกันไม่ลง
แล้วคน ใช่รถส่งเข้าประกวดเยอะมาก
อืม
ปีนี้สนุกสนุกจริง
ก็กิจกรรมในงานมีให้ร่วมสนุกทุกวัน
ๆใช่มีทุกวันครับ
ตั้งแต่วันพฤหัสตั้งยันวันอาทิตย์เลย
ตั้งแต่วันเซตบูธเลยดีกว่าเออตั้งแต่วันเซตบูธเลย
โอ้โห ถ้าถ้าใครว่างก็มาเซตบูธช่วยพี่อ้วนได้นะครับผม
ใช่ดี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 
อ่า มาเป็นคอนวอยให้หน่อยนะ
ใช่ใช่มาช่วยกันยกของเออ
ได้ครับอย่าลืมนะ บี เอ็ม เอฟ ครับขอบคุณมากครับพี่อ้วนขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับสัวัสดีครับแล้วเจอกันนะ
บ ได้ครับพี่ได้ครับ นี่เลยครับผม สวัสดีครับเอ่อจะเป็นเกียรติมากถ้า ขอสัมภาษณ์ได้ไหมฮะ ขอสัมภาษณ์แบบออกรายการได้ใช่ไหมครับ
ได้
โอเคผมสวัสดีครับผมมาจากรายการ Freestyle Custom นะฮะชีวิตติดมอไซค์ก็เดี๋ยวอยากให้แนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กระแตค่ะ ช็อกกิ้งแต่ค่ะ
อ่าอันนี้เขาเรียกว่างานอะไรครับ
เป็นงาน pinstripe ค่ะ
อ่าพี่
ค่ะ
เล่าประวัติคร่าวๆของเอ่อศิลปะแนวนี้ให้ฟังหน่อยครับ
มันจะเป็นการลากเส้นยาวๆค่ะ ก็คือจะใช้พู่กันดาบ ค่ะแล้วก็จะมี
อืม
ลายเส้นของแต่ละคนที่จะไม่เหมือนกัน ก็จะมีโอสคูลฮอตลอดแล้วก็เส้นกอค่ะ
อ่า
ค่ะ
วันนี้ก็ได้มาเปิดบูธที่งานมูนอายเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ใช่ค่ะ เอ่อสนุกดีค่ะ ร้อนนิดนึง <laughs>
ร้อนดีนะอบอ้าวเลยนะ งานมันมากอันไหนนะครับพู่กันที่เขาไว้ใช้วาดครับผม
เอ่อ
เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ งาน pinstripe
อันนี้นะคะ
อ่านี่จะเป็นพู่กันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นพู่กันดาบนะคะ ที่เอาไว้ลากเส้นยาวๆ
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพู่กันดราก้อน คือแล้วแต่คนจะถนัดนะคะ คือแต่จะถนัดเอ่อดราก้อน
อืม
เอาไว้ม้วนค่ะ เป็นเส้นม้วน
แต่ละอันก็จะมี อ่าคุณสมบัติที่แตกต่างกัน
แตกแตกต่างกันใช่ค่ะ
อืมแล้วแต่เบอร์ด้วยไหมฮะ
แล้วแต่เบอร์ด้วยค่ะ ก็
อ่า
การลงเส้นถ้าลงกดลึกก็จะได้เส้นที่ใหญ่ขึ้น
อ่า
อ่าถ้าลงน้ำหนักเบาก็จะได้เส้นที่เล็กลงค่ะ
อืม
แต่จะถนัดเอ่อเบอร์ศูนย์ศูนย์กับเบอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ
อ่าอ่าแนะนำเอ่ออยากให้พี่แต่ให้ดูสีหน่อยครับว่าสีที่เขาใช้เป็นแบบไหนฮะ
เอ่อเป็นสี enamel นะคะ แต่จะใช้ยี่ห้อ One Shot ค่ะ แต่วันนี้ที่มาเขียนแรดฟิงจะเป็นของ Aqua ค่ะ
อ่า
เอพี ค่ะ
หายากไหมครับสีพวกนี้ฮะ
ไม่ยากค่ะ ถ้าอย่างอย่าง One Shot เนี่ยหาซื้อได้ที่มูลมูลมีขาย
อ่ามูนอายนะครับ
อ่า มูลไอมีขายนะคะแล้วก็อันนี้จะซื้อได้ที่
ครับผม
Custom Paint Thailand
อ่า
ค่ะ
อยากให้แบบ present ผลงานสักอันหนึ่งในในบูธหน่อยเอาเป็นหมวกกันน็อกอันนี้ก็ได้ครับผม
กันน็อกใบนี้เป็น
ครับผม
ทำสี flex นะคะ
อ่า
เป็น metal flex ของล็อตค่ะแล้วก็ปิดทองลาย
อ่า
แล้วก็ pinstripe
อืม
ขัด ทู เค ฝันเงาค่ะ
อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
เอ่อใบนี้เป็นของแต่เองค่ะ แต่ขี่ Sportster พันสอง
โอ้โห
ค่ะ
อันนี้เอาไว้ใช้เองเลยแล้วก็เอามาโชว์ด้วยนะครับผม
เอาไว้ใช้เองเลยแล้วเอามาโชว์ด้วยค่ะ
ถ้ามีคนสนใจอยากติดตามอ่าจะต้องแบบติดตามในช่องทางไหนบ้างครับ
เอ่อถ้า Facebook ก็ shocking underscore แต่ได้เลยค่ะ
ครับผมเป็นเพจใช่ไหมครับหรือว่าอ่าแล้วช่องทางอื่นมีไหมครับ
เป็นเพจค่ะ เอ่อมี ไอ จี ไอ จี ก็ shocking underscore แต่แล้วก็มีขีด underscore อีกตัวหนึ่งค่ะ
ก็คือใครสนใจอยากอยากได้งานจากอ่ากระแตก็คือสามารถทัก
ค่ะ
inbox เข้ามาได้เลย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่ได้รับรางวัลนะครับที่เอารถเข้ามา
และตอนนี้นะครับถูกบันทึกแล้วนะครับ
ประกวดในงาน
โอ้ my god นะครับขอเสียงปรบมือรอยยิ้มสำหรับรอยอยากของคำว่ามูนไอเย็บปะเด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 
มูนอายนะครับผมสุดยอดมากครับ อ่า
อินเซนะเมมเบ
อ่าขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับก็เห็นได้รับรางวัลจากทาง Mooneyes ไปนะครับอ่ารถคันไหนครับพี่
คันสีเหลืองเนี่ยครับ
อ่าตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่
อ่านี้เป็นเป็นโฟล์คสวาเกนปีเจ็ดสองอะครับ
อ่า
ครับเป็นตาตั้งแล้วก็เสื้อประจันครับครับผมเราทำแต่งเป็น
เออ
custom ครับ ครับ
เป็นไงบ้างพี่วันนี้รู้สึกไงได้รับรางวัลครับพี่
ก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกเอ่อไม่ได้คาดฝันมาก็คือขับขับมาร่วมงานกับน้องม้าเขานะครับ
อ่า อืม
ก็ปีที่แล้วปีก่อนก็ได้
อ๋อปีก่อนก็ได้ใช่ไหมครับพี่
<laughs> แต่ไม่ใช่แต่แต่ไม่ใช่คันนี้นะอีกเป็นอีกคันหนึ่ง
อ๋อปีก่อนเป็นอะไรครับพี่
เป็นเป็นนั่นเป็นหน้าวี single cab ครับอ่าปีหกหกนะครับ
อืมแต่ปีนี้ก็เอาคันนี้มาร่วมสนุกในงานนะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ ก็ต้องขอบขอบคุณทาง
อืม
Mooneyes ครับ ที่เอ่อเห็นถึงถึงความที่มันเป็นความเอ่อรางวัลที่ได้มาในวันนี้นะครับ
อ่า ครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่มากเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับพี่สุดยอดมากเลยครับผม
ขอบคุณครับ
พี่มาร์คนะครับเจ้าของ Mooneyes ครับหรือว่า
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของ Bad Boy Design ด้วยนะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่ที่มาพี่
อ๋อโอเคก็อ่าจริงๆแล้วผมก็เป็นตัวแทน Mooneyes ในประเทศไทยผมก็จะเอาพยายามเอาวัฒนธรรมที่เป็นวัฒนธรรมจริงๆ
ครับพี่ อ่า
ของของการอ่าจัดงานของอเมริกาทยอยเอามาจัดที่ประเทศไทย อย่างงานวันนี้จริงๆก็คือเป็นงาน Open House ครับ ภาษาไทยก็คือการเปิดบ้านเพื่อเปิดโลก จริงๆแล้วที่อเมริกาถ้ามา Open House เนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาจอยได้ ใครมี product ผลิตอะไรเอามาจอดโชว์
อ่า
หรือทำรถเอามาโชว์ หรือเอามาขายหรือเอามาอะไรมาได้หมด
แล้วกิจกรรมภายในงานวันนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็เดือดครับ ก็ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้เพราะผมมีเวลาสามวันเอง
ใช่ไหม
ญี่ปุ่นบินมา แล้วก็เรามีเวลาสามวันในการจัดทุกอย่างทำทุกอย่างใช่ถือว่าสั้นมาก
เออ
เพราะว่าเราเพิ่งเปิดประเทศ
แต่รถมาเยอะมากเลยพี่วันนี้
ใช่ ผมไม่คิดว่าจะล้นหลามขนาดนี้
อ่าวันนี้ทาง Mooneyes ทางพี่ได้เอาคันไหนลงเข้าโชว์บ้างไหมครับ
ก็คือเอารถมาครับ ก็เอามามี Toyota Crown นะครับ ที่ได้รางวัลเหมือนกันก็
อ่า
ไม่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆเป็นรถใครเพราะว่าอย่างที่บอกว่า อ่าวันนี้เราให้ Mooneyes Japan เป็นคนเลือกรถครับทั้งหมดในงาน
อ่า
เพราะฉะนั้นรถที่ได้รางวัลในงานคือเป็นรถที่ญี่ปุ่นเป็นคนเลือกทั้งหมดไม่ใช่คนไทยไม่ใช่ผมเลยครับ
ครับผมอยากให้พี่มาพาไปดูรถสักหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้ครับ ก็เอารถใครก่อนดีรถผมใช่ไหม
เอารถที่พี่ได้รางวัลเลยครับ
โอเคโอเค ก็เป็นคันนี้ ได้ครับ ก็จะเป็นลุคเป็นแบบแนวเป็นถุงลมโหลดอะไรประมาณนี้ครับผม
จุดเด่นของมันเป็นไงพี่
จริง ๆ มันเรื่องของรูปทรงครับ รูปทรงของมันแล้วสีก็คือมัน custom ทั้งคันคันนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วงล่างทุกอย่าง custom หมด จากรถ Toyota Crown เดิมๆนะครับผม
อ่าเดี๋ยวผมว่าจะเข้าไปที่แบดบอยอะครับ
ได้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 โทรมาบอกนัดกันเลย
ได้ครับพี่
ได้ครับ ครับผม
โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับอยากให้พี่มาร์คนะครับฝาก ช่องทางการติดตามแล้วก็ในส่วนของพี่มาร์คได้เลยครับพี่
ครับผมก็ช่องทางการติดตามของ Moon Eye ใน Facebook ก็ Moon Eye Shop บี เค เค ครับ ใน ไอ จี ก็ Moon Eye underscore บี เค เค แล้วก็ของผมก็จะมี Fat Boy Design ครับ
อ่า
ถ้าใน Facebook แล้วก็ใน ไอ จี ก็เป็น Fast Boy Custom ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณมากครับพี่ฮะสวัสดีครับพี่
ผมครับครับสวัสดีครับ
งานก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครพลาดโอกาสนี้โอกาสหน้ายังมีนะครับ ก็มาร่วมสนุกกันได้ที่มูนอายนะครับ ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ มาไม่ยาก search Google Map มาก็เจอเลยนะครับสำหรับวันนี้ Freestyle Custom ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ